สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำ ตกแต่งบายศรีนะคะ ตอนนี้เราก็คือเราจะมาเตรียมดอกไม้ก่อนนะคะ ดอกไม้อันนี้คือดอกดาวเรือง เราก็เลือกขนาดตามต้องการ อันนี้แถวต่างจังหวัดก็ดอกใหญ่ที่สุดก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ นะ อันนี้นะคะ เวลาเราเสียบนะคะ เราก็ใช้ อันนี้จะเป็น ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ แต่อันนี้เป็นไม้เสียบ อาหาร2หัวขนาด4นิ้วคูณ 2.5 นะคะ อันนี้เขาเขียนไว้ อันนี้เราก็หมุนหมุนเข้าไปนะคะ เวลาแทงดอกไม้ใช้วิธีการหมุนเอานะคะ อย่างนี้นะคะ นะ อย่างนี้ เสร็จแล้ว ในส่วนของตัวที่จะทำตรงใต้ฐานตรงนี้ตกแต่งให้สีเด่นขึ้นอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้ดอกบานไม่รู้โรย อันนี้ก็มีแถวบ้านนี้นะคะ ก็ไม่ยาก ดอกไม้หาไม่ยาก เวลาจะเสียบดอกไม้นะคะ วิธีการเสียบเราจะไม่ดันดอกไม้เข้านะคะ เราจะใช้วิธีการหมุนนะคะ หมุนก้านอย่างนี้นะคะ หมุนก้านเข้า นะคะ แค่นี้ก็แน่นแล้ว นะคะ อันนี้คือเตรียมดอกดาวเรือง ดาวเรือง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมือนดอกทัดหู เราไม่ต้องเย็บ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีความสวยเหมือนดอกทัดหู อันนี้ไม่ต้องเสียเวลานั่งเย็บเลยนะคะ สวยงาม นี่ก็เรียกว่าดอกทัดหูนะคะ ในส่วนของดอกบัวตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้ดอกบัวตรงนี้ก็จะเป็นตัวแซมที่เราไม่ต้องเย็บแบบกลีบบัวกลีบอะไรใส่นะคะ เราก็ใช้ดอกบัว สดๆนี่แหละค่ะ ใส่สวยดีนะคะ แล้วก็พับกลีบหน่อยนึง เนาะ เดี๋ยวดูวิธีการพับกลีบนะคะ อันนี้นะคะ บัว นะคะ เราตัดก้านออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ พับ อย่างนี้นะคะ พับกลีบลงนะคะ อย่างง้างออกนะคะ เดี๋ยวจะหักเก๊ะ นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็พับตัวนี้ลงปึ๊บ นี้ นะคะ แล้วก็พับนี่ลง นี้ ให้มันเหลือตรงนี้นิดนึง นี้นะคะ เราก็พับไปเรื่อยๆ พับลง พับขวา พับซ้ายลงมาอย่างนี้ เห็นไหมคะ พับขวา ใครจะเอาซ้ายพับขวา ขวาทับซ้ายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำไปเลย เอาที่สบายใจเลย เนาะ คือตัวนี้จะเน้นที่แบบว่าหาวัสดุในท้องถิ่นได้ง่ายๆนะคะ ที่มันหาซื้อง่ายๆนะคะ เนี่ยตามบ้านตามตลาดอย่างเงี้ย นะ พอรีบละ เป็นแหลมไปเลยค่ะนี้ไม่เหลือช่องว่าง นะ นะคะ ดอกบัวมันก็มีหลายขนาดเนาะ อันนี้พอดีพานเรามันใหญ่ก็เลยซื้อดอกใหญ่ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ นะคะ เสร็จแล้ว นี่ก็ตัดออกอีกนิดนึงก็ได้ ใช้ไม้หมุนเหมือนเดิมนะคะ เราอย่าดันเข้าไปนะ เดี๋ยว ดอกบัวจะแตกกระจุยกระจายหมุนหมุนเข้าไปอย่างนี้นะคะ เราหมุนก้านตัวนี้นะ อย่างนี้ก็อยู่แล้ว แค่นี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้ว นะคะ อันนี้มาประกอบ อันนี้จะเหลือไว้ให้ชมอยู่นะคะ นี่เราจะตรงนี้นะ ช่องว่าง มันจะมีช่องว่างตรงนี้เนาะ ระหว่างตัวบายศรี ตรงนี้เราจะใส่2ดอก แล้วใต้ฐานนี้ก็ใส่ดอกหนึ่ง คือดอกทัดหูที่เราทำไว้เนาะ โอเคนะ ลองดู ตรงนี้นะ เสียบเข้าไป2ดอก นะคะ ให้มันปิดขอบพานด้วยนะ ให้มันเอียงเอียงลงนะคะ ให้ปิดขอบพานนี้ไม่ให้เห็นใบตองเห็นโฟมขาวๆใต้นี้เนาะ แล้วคุณครูเอาไปไว้ไหน ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งก็คือดอกทัดหูตรงนี้ เราเสียบเข้าใต้ตัวบายศรีเลยนะคะ เนี่ยเขาก็จะสวยงามขึ้น เห็นไหมคะ เราเสียบเข้าใต้ตัวบายศรีเลย แล้วช่องว่างตรงนี้ เนาะ เราก็จะใส่ดอกบัวเข้าไป เอียงๆนิดนึงนะคะ เราจะได้โชว์ดอกที่เราพับไว้ หมุนหมุนหมุน วางแบบ เอียงนะคะ อันนี้ เนาะ ก็จะดูแบบแน่นขึ้นนะคะ บายศรีเราก็จะแน่นขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยว แล้วยอดล่ะ โอเค ยอด นะคะ อันนี้ก็ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ ก็คือเอาไม้ เสียบลูกชิ้นเนาะ ไม้เสียบลูกชิ้นน่ะ ค่อยๆหมุนเข้าที่ดอก เลือกดอกโตๆนิดนึง แล้วก็ดอกบัวที่แบบตูมๆ แหลมๆนิดนึงนะคะ แล้วเสียบเข้าอย่างนี้เนาะ อันนี้คือดอกเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราเอาไปเสียบที่ยอดนะคะ เดี๋ยวเคลื่อนกล้องนิดนึง ค่ะ คราวนี้ก็จับได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอา เนี่ยที่เราทำตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เสียบลงไปที่ยอดเลยนะคะ ก็เสียบไปที่ยอด นะคะ อันนี้เราก็จะเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบายศรี นะคะ ที่เสร็จสมบูรณ์ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าใครจะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ก็ แล้วแต่ความสามารถของ ก็ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว นะคะ บายศรีพญานาคแบบอีสานนะคะ หรือใครจะตกแต่งข้างในให้เป็นขันหมากเบง ในกลวยนะคะ ก็ประดับกลีบอะไร หรือร้อยมาลัยใส่ อันนี้ก็แล้วแต่ อันนี้ก็คือในส่วนนี้ก็คือใช้ได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้เนาะ ก็แล้วแต่นะคะ หรือใครจะทำกระทงแบบเนี้ยนะคะ ทำกระทงนี้นะคะ ก่อนระวางก่อนที่จะนะคะ ทำกระทงนี้ นะคะ ระวางก่อนที่จะเอากลวยใส่ไว้ข้างในกระทงนี้ก็ได้นะคะ หรือใครมีความสามารถอยากจะเย็บแบบอย่างนี้ก็เย็บนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบที่เอาไปติดนะ ประดับแซมตรงกลางมัน แล้วแต่ อันนี้ตัวแซมเรียกว่าตัวแซม ก็จะมีกลีบบัวกลีบ บัวทิพย์อะไรก็แล้วแต่ที่จะชื่อเรียกนะคะ หรือจะเป็นตัวแซมที่เป็นบายศรี9ชั้น นะคะ เข้าด้านหลังเนี่ยก็มาแซมได้เลย อันนี้แล้วแต่นะคะ เอา แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้ ครูก็จะเสร็จแค่นี้นะคะ ก็จะเป็นบายศรีที่สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม